สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้โมก็จะมาแชร์สูตรลดผมร่วงค่ะสำหรับสูตรนี้ก็จะช่วยทำให้ผมดกดำช่วยชะลอผมหงอกด้วยนะคะ เป็นสูตรที่ได้จากช่องต่างประเทศ และก็มีช่องของไทยหลายๆช่องเลยค่ะ ที่นำเอามาแชร์สำหรับขั้นตอนส่วนผสมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ในสูตรนี้เราจะใช้ใบฝรั่งค่ะ ใบฝรั่งเขาก็มีแร่ธาตุแล้วก็มีวิตามินต่างๆ มากมายเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะใบฝรั่งนะคะที่ช่วยลดปัญหาผมร่วงแล้วก็ผมบางได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ให้เราใช้ใบฝรั่งกะปริมาณได้ตามต้องการเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ใบฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรานำไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หลังจากที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้เรานำเอาใส่ลงไปในเครื่องปั่นได้เลยค่ะ ถ้าใครที่ไม่สะดวกปั่นก็ให้นำไปตำก็ได้นะคะ หรือจะนำไปขยี้แล้วก็คั้นเอาเฉพาะน้ำของเขาก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ กะปริมาณได้ตามต้องการเลยค่ะ ใช้ประมาณครึ่งถึงหนึ่งถ้วยกาแฟก็ได้นะคะ จากนั้นก็ให้เรากรองเอาเฉพาะน้ำของฝรั่งค่ะ หลังจากที่เรากรองเอาน้ำของใบฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผสมตัวต่อไปเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ หรือใครที่ไม่มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจะใช้เป็นน้ำมันมะกอก หรือจะใช้เป็นเบบี้ออยล์ก็ได้นะคะ เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหนึ่งช้อนชาค่ะ เพื่อทำให้เส้นผมของเรานุ่มสลวยยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมของเราด้วยค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราหาขวดบรรจุเก็บไว้ใช้ได้เลยค่ะ สูตรนี้ก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับขั้นตอนวิธีการใช้ก็ให้เราหาเวลาว่างในการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ ก็ฉีดให้ทั่วเส้นผมของเราเลยค่ะ หลังจากนั้นก็นวดให้ทั่วหนังศีรษะของเราแล้วก็เส้นผมของเรานะคะ เพื่อที่จะให้เลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็จะช่วยลดปัญหาผมหลุดร่วงได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ให้หมักทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ จากนั้นก็ให้ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ สูตรนี้ก็ทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ ก็ให้เราทำติดต่อกันประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ รับรองว่าเห็นผลแน่นอนค่ะ ผมของเราก็จะดกดำยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีผมที่เกิดใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วก็จะช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เป็นสูตรจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ สำหรับสูตรนี้ก็ไปทดลองทำกันดูได้ค่ะ เป็นสูตรที่ง่าย เป็นสูตรที่ปลอดภัยแล้วก็เห็นผลด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะคะ ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ